สวัสดีครับวายุพักตร์นกปลอม วันนี้ที่มาแนะนำนกกวักปลอมครับผม เฮ็ดมาจากหนังเทียมครับ สวยๆทนๆนกไก่นาเนาะครับ ราคาสามร้อยสี่สิบบาทครับ เก็บเงินปลายทาง นกกวักเนาะครับ ทรงยืน มีฐานให้พร้อมครับ สีเป็นสีน้ำมันนะครับ ตัวบ่น้อยบ่ใหญ่ครับผม พอดีๆ หัวก็บ่บ่ใหญ่เกินไป เคยเห็นนกหัวใหญ่ๆแล้วมันบ่เข้าเดะพี่น้อง นกกวักนี่หัวใหญ่ๆนี่มัน มันอยากตื่นแหน่อยู่ หัวที่บ่เฮ็ดใหญ่ปานใดดอก สวยงามครับ สามร้อยสี่สิบบาทครับ เก็บเงินปลายทาง ขอบคุณที่รับชมครับ